สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Chrono Odyssey นะครับ จะมาพูดถึงวิธีการ summon นะครับ นี่ อ่า summon monster ขึ้นมาช่วยสู้ได้นะครับ ซึ่งวิธีการ summon เราจะต้องทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง quest ที่เราจะต้องสู้กับบอสตัวแรกครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับที่ Chrono Gate ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนที่เราทำ quest มาเนี่ยมันก็จะระบุตำแหน่งมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเดินลงมานะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้ครับ ต้องอ้อมลงมานะครับ เพราะว่าเรากระโดดลงมาไม่ได้นะครับ ถ้ากระโดดลงมานี่คือตายเลย ต้องอ้อมลงมาครับ จะอยู่บริเวณตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ อ่า จะมีเป็นทางเข้าตรงนี้ครับ เนี่ยครับ อ่า เราก็เดินเข้าไปได้เลยครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนถึงบริเวณด้านในสุดนะครับ ถ้าเราทำ quest มาเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ให้คุยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าประตูวาร์ปไปได้เลยครับ อ่า นี่นะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับบอสนะครับ เราก็ต้องสู้ให้ชนะตัวนี้ครับ หลังจากที่ชนะได้แล้วเราก็จะได้ไอเทม quest กับคัมภีร์ summon มานะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะยัง summon ไม่ได้ ให้เพื่อนๆกลับออกมาแล้วก็หาจุดวาร์ปใกล้ๆเพื่อกลับไปส่ง quest ครับ นี่ครับวาร์ปกลับมาที่นี่นะครับ แท่นแห่งกาลเวลา มาถึงแล้วนะครับ ถ้าเราทำ quest มาก็จะมี เอ็น พี ซี รออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปคุยได้เลยครับ หลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี จนจบ Dialog ทุกตัวแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อเพตราอีกรอบหนึ่งครับ คุยกับเพตราจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็นรายชื่อบอสที่เราได้สังหารไปแล้วครับ ก็ให้เรากด E ได้เลยครับ ก็จะใช้คัมภีร์ summon นะครับ ที่เราได้จากการฆ่าบอสนั่นเอง แล้วก็ตอบโอเคไปครับ หลังจากนั้นก็ให้มากด Equip อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อสวมใส่ summon ตัวนี้นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถ summon ได้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด Tab ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็น summon นะครับ แล้วเราก็กด C ได้เลยครับ ก็จะเป็นการ summon มอนสเตอร์ออกมาช่วยสู้ได้ครับ นี่นะครับ summon ของเราเป็นบอสตัวแรกที่เราได้ฆ่าไปนั่นเองครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ